ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณปิงประกิตกันนะคะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์ตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะยังไปต่อได้ไหมคะในฝั่งของสหรัฐรวมถึงกลยุทธ์ตลาดหุ้นไทยสั้นๆด้วยนะคะ
ก็ผมว่าอาจจะมีย่อบ้างนะครับ ตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเนื่องจากว่า ก็มีการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้ว แล้วก็เป็นการขึ้นเก็งการคงดอกเบี้ยของเฟดนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์แห่งการพักตัวนะครับ เงียบๆนะครับ การเปิด put ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสที่จะทำกำไรได้มากกว่าการเปิด call นะครับ เพราะว่า call ไปเนี่ย upside มันเริ่มตันไงเราก็เปิด put ไว้แต่ว่าก็ย้ำว่าต้องเป็นเข้าเร็วออกเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าดัชนีตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ แล้วก็ เอส พี เอ็กซ์ เนี่ยมันอยู่ภายใต้แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับ เพียงแต่สัปดาห์นี้มันจะเป็นสัปดาห์การพักตัวไงนะครับ เราก็อาจจะเล่นสั้นด้วยการเปิด put เก็งกำไรนะครับรายวันไปนะครับ ส่วนบ้านเราเองนะครับหุ้นไทยก็ขาดแรงหนุนแต่จะให้ไปปรับลดลงแบบต่อเนื่อง อย่างเช่นช่วงหลังเลือกตั้งแรกๆเนี่ยคงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ปัจจัยลบมันไม่ได้หนักขนาดนั้น แล้วก็ตลาดกำลังมีความคาดหวังเรื่องของพัฒนาการการเมืองด้วยที่ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เรามีความกังวลกันไปก่อนหน้านะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยก็เลยดูเหมือนว่าอยู่ในฝั่งของหน้า call หรือ long future ดูได้เปรียบกว่า เราจะสังเกตได้จากพวกกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นมาดังนั้นแค่เดลต้าปรับเพิ่มขึ้นก็เป็นบวกต่อหุ้นไทยละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในหน้า call กับ long future ดูได้เปรียบกว่านะครับ
ค่ะ
ก็ไปทางนั้นดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ กลยุทธ์โดยรวมตลาดบ้านเรานะคะ ก็เรียกว่า น่าจะมีโอกาสเล่นเก็งกำไรฝั่งขาขึ้นมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นต่างประเทศจริงๆ เทรนด์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ กับตัวของ NASDAQ เนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้น แต่ว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยจะต้องมีแรง take profit และเก็งกำไรในฝั่งขาลงในสัปดาห์นี้บรรยากาศจะอึมครึมนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเก็งกำไรในฝั่ง put ได้นะคะ ก็สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย ยี่สิบแปด Macquarie ได้ในฝั่งของตลาดสหรัฐอเมริกานะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ มี ดี ดับเบิลยู ของค่าย ยี่สิบแปด Macquarie ที่อ้างอิงกับดัชนีค่ะ จริงๆสามารถเก็งได้ทั้งขาขึ้นขาลง แต่จากคำแนะนำของนักวิเคราะห์ให้เก็งกำไรในฝั่งขาลงในภาพระยะสั้นต้องเน้นเข้าเร็วออกเร็วนะคะ มีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกในการเก็งขาลงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ยี่สิบแปด พี สองสามศูนย์เก้า เอ ค่า Gearing สิบจุดแปด Sensitivity ยี่สิบสองจุดสี่สอง รวมไปถึงทางด้านของ เอ็น ดี เอ็กซ์ นะคะ ก็เก็งได้เช่นกันทั้งสองฝั่งนะคะ แต่คำแนะนำของนักวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้เล่นเร็วออกเร็วในฝั่งขาลง เอ็น ดี เอ็กซ์ ยี่สิบแปด พี สองสามศูนย์เก้า เอ ค่า Gearing สิบ นะคะ Sensitivity ห้าสิบ สี่จุดเก้าห้า รวมไปถึงดาวโจนส์ก็อยู่ในเทรนด์ที่เก็งกำไรฝั่งลงด้วยค่ะ ดี จี ไอ สองแปด พี สองสามศูนย์เก้า เอ ค่า Gearing เก้าจุดห้า Sensitivity แปดสิบสี่จุดห้าสาม นะคะ ถ้านักลงทุนสามารถที่จะเก็งกำไรในตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาโดยเป็นการเก็งกำไรผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie ผ่านพอร์ตของท่านที่เปิดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เป็นดัชนีที่อ้างอิงกับฝั่งของสหรัฐค่ะ นอกจากตลาดหุ้นสหรัฐยังมีตลาดหุ้นในฝั่งของฮ่องกง แล้วก็ตลาดหุ้นไทยด้วย สามารถที่จะรับบทวิเคราะห์ทำความรู้จักเพิ่มเติมทาง ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงบริเวณจอนี้ได้เลยนะคะ รวมไปถึงสามารถที่จะติดตามตาราง gearing นะคะ เรื่องของอ่าเรื่องของเคล็ดลับการเทรดทำความรู้จักเพิ่มเติมก่อนที่จะเทรดผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตของท่านได้ทางเว็บไซต์ของ Macquarie ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี